ลูกชิ้นลงไปค่ะ ถ้ามันไม่แบนแปลว่ามันสุกแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
ปาดแล้วพับนะครับ
ปาดแล้วพับ
ปาดแล้วก็พับนะครับ ปาดแล้วก็พับนะครับ
อู่น่ากินมากอ่ะ แล้วสีเสอเขาดีมาก สีเสอเขาดีมาก
ด้านบนใช่ไหมลูก
อืม
เอาละครับ
นี่ไง
นี่คือ
นี่แหละ
ต้มยำต่างจังหวัดต้องอย่างนี้
อืม
นี่แหละ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเออถ้าเป็นของพี่หอยขอชุ่มๆเลยนะ
นี่เลยครับ
โอ้ย
เอาแล้ว โอ้แล้วโอ้แล้วม้วนแม่บอกได้กำไรใช่ไหมลูก
ได้ครับ
อยากกินแล้วว่า
เอออยากกินแล้ว
เด็ดที่ลูกชิ้นเขาทอดพอดี
เออ
มันกรอบนอกนุ่มในจริงๆด้วย
เออ
แล้วก็น้ำจิ้มกำลังหวานเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี
ไก่ทอดอะเหมือนกับ ผมว่าเขาหมักมาดีประมาณนึงอะแล้วพอทอดแล้วแบบว่าข้างในสุกพอดีแล้วข้างนอกก็กำลังกรอบแล้วพอราดด้วยมายองเนสนะฮะมันเข้ากันมากเลยครับอันนี้ผมชอบอันนี้
กูจริงจังอ่ะ
เอ้ย
เขาบอกว่า
พี่ซุป
ครับ เด็ดใช่ไหมฮะ
ไปไป
ขอแบบสุกๆลูกสุก
ๆคุณซุป
ครับ
โครงไก่
โครงไก่ดีนะครับ
ดีมาก
เด่นยังไงพี่โครงไก่เขา
คือผมผมว่าเนื้อมันฉ่ำอ่ะมันมันหวานหวานอร่อยอร่อยมัน
พี่โก้เป็นไง
อร่อย
แซ่บมากเลย
เอ้ยมาแล้วเว้ยหอยมาแล้วเว้ย
เอาไหมเอาไหมเขาเขาเขา
ความนิ่มของแป้งคือแป้งอ่ะชูแล้วเด่นขึ้นมาเลยฮะแป้งนุ่มมาก
ครับ
แล้วมันกัดกลืนแล้วมันมันเหมือนกับมันมันละลายไปในปากเลยอ่ะ
นี่นี่ไม้ของพี่อ่าพี่พี่นี่ของพี่นี่ของพี่พี่จัดการเลยพี่
ขออนุญาตเปิดแมสนะต้องกินเลยร้อนๆขออนุญาตนะโอ้ยดูชิ้นดิแล้วมันมีไข่เหมือนมีไข่นิดๆอ่ะ
จานนี้ของครูลูก
โอ้ยซิวเขามีความสุขจังเลยอ่ะ เป็นไงแล้วก็เคยเผื่อพวกเราไหมพี่นี่สิ
น้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้มเป็นไงโอ้โหเลยฮะ
อือ
โอ้ได้ละ
เด่นตรงไหนพี่พี่บอกหน่อย
เนื้อปลาหมึกสดมาก
ครับ
เหนียวนุ่มแล้วน้ำจิ้มแซ่บมันมีเผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสเลย
ครบเลยนะ
อือหือ
น้ำจิ้มอร่อยจริง
ๆเฮ้ยเวลากินปลาหมึกถ้าใครกินไม่เป็นนะฮะในนี้ผมบอกทางบ้านเลยชิ้นใหญ่ๆไว้แล้วมันจะมันจะโบ๊ะด้วยด้วยน้ำจิ้มใช่ไหมน้ำจิ้มเสร็จแล้วก็เข้าปากเลย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ฝากบอกคุณแม่นะลูก
เดี๋ยวพี่ซุปไปเสิร์ฟให้ก่อนพี่โก้เคยลองไหมแก้วนี้
ไม่เคย
ปกติไม่กินกาแฟด้วยซ้ำเนาะกินไหม
ใช่ใช่
อ่าลองดู
แต่ถามว่ากินไหมกินได้แต่ว่าไม่ไม่
ลองดูดจากน้ำส้มแล้วดึงขึ้นมาก็ได้แรก
ๆหนูชอบดมไม่ชอบกิน
งั้นดมไปตลอดเลยก็ได้ฮะดูดแล้วดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
มันจะได้รสจากเนี้ยปื๊ดขึ้นเลยขึ้น
อร่อยไหม
เอออืมคุณไม่เคยทานอันแบบนี้เลยลูกอร่อยมากเลยครับอร่อยมากหอมมาก
ครับ
โอ้โห
ชื่นใจ
ชื่นใจแล้วก็กาแฟกลิ่นมันอ่ะมันปะทะเพดานปากทั้งหมดอร่อย
อร่อยนะ
ผมเคยกินแล้วผมเคยกินแล้วเคยไปแล้วสั่งอันนี้เลย
พี่โก้คือน้องปรุงไม่ได้ชิมเลยนะขาดอะไรครับ
ไม่ขาดสิ
ได้แล้วอุ้ย
ชิมสิ
หนูเอ้ยหนู
พี่หอยเอาอะไรครับ
ขอเล็กยำ
เล็กยำ
พิเศษ
พิเศษ
สี่สิบ
ทุกอย่างไหมครับ
ใส่ทุกอย่าง
ทุกอย่างลูกทุกอย่างสี่สิบของพี่หอย
กลิ่นหอมมาก
โอ้โหสี
สี
ไหนลองนี่ลอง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 เฉยลองลองเฉยเฉยลองชิมลองชิมอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ ปลากึกกล้วย
กล้วย
แย่งจากแย่งจากตะเกียบเลย
อันนี้พิเศษ
พี่ตั้งใจ
ไหนบอกอิ่มหมูพวกนี้คุณคุณคุณย่าเตรียมเองหมดเลยทำเองไม่ได้ไปรับหมูแดงสำเร็จรูปไม่ใช่
ไม่ได้รับค่ะ
ทำเองเลยใช่ไหมเฮ้ยอร่อย
คือเส้นหอมมากอ่ะ
บะหมี่บะหมี่ไข่ที่เขาบอกว่า
นี่มันคือบะหมี่
ที่ราชบุรีนี่ขึ้นชื่อเรื่องบะหมี่พี่หอยนี่แกแบบพอเป็นผมกินแววตาแกมีความสุขมากเลย
คุณทองพี่โก้ขอช่ำๆนะลูก
ครับ
น้ำจิ้มช่ำๆเลยลูก
เฮ้ยครู
รู้สึกผิดเลยเนี่ยพี่ซูทำไมเรารู้สึกกดดันขนาดนี้คะอุ้ย
อื้อหือ
ยังไงพี่หอย
กะทิเขามีกลิ่นควันเทียนด้วยเฮ้ยไม่ใช่น้ำเขาเหมือนมีควันเทียนอ่ะ
น้ำอร่อยมาก
แสดงเขามีอบควันเทียนด้วยนะ
หอมมากเลยค่ะ
เลอค่ามาก
ไอ้น้ำเนี่ยสูตรลับเลยนะ
หอมมาก
ที่น้องตอบไม่ได้ว่าจุดเด่นคืออะไรเขาอธิบายไม่ได้ในฐานะคนขายคนชิมอธิบายได้ไหมครับว่าจุดเด่นของน้ำจิ้มของเขาเป็นยังไงครับ
หอม
ขอบอกก่อน
ครับ
ธรรมดาเป็นคนไม่ค่อยทานน้ำจิ้มอะ
ครับ
เพราะรู้สึกว่ามันมันหวานเกิน
อ่า
แต่อันนี้นัวมาก
อ๋อคือหวานกำลังดี
หวานกำลังดีแล้วหอม
ด้วยตัวกล้วยเขาด้วย
กล้วยดีด้วยนะ
ผมว่ากล้วยเขาพอหามก็คือหามกำลังดี
ครับ
นิ่มก็คือนิ่มกำลังดีไม่เละ
อืม
ลาวาคืออย่างนี้ฮะโอ้โห
หอย
โอ้โหผมขอกินก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โหมันลาวาจริงมันต้องใส่เนยแล้วมันลาวาจริง
เข้าใจทำอ่ะหอยเอ้ยอ๋อนี่พี่สาวเขาคิดนะเนี่ยเนี่ย
ใช่
พี่สาวคิดนะเป็นไงหอยบอกความรู้สึกหน่อย
แป้งคือสุดจริง
ความเป็นลาวา
มันยังไงพี่
มันมันเหนียวกรอบ
อืม
ไอ้ลาวาที่มันโดนอ่ะมันผสมกันมันหอมมันหวาน
อย่าเพิ่งกินหมดครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งสูตร
ไม่เป็นไรฮะ
ตอร์ปิโดตอร์ปิโดตอร์ปิโดลูกท่านกรรมการครับเดี๋ยวผมทำตอร์ปิโดชิ้นเดียวแล้วหั่นสาม
ค่ะ
ลาวาเอาลองกินดูธรรมดาไม่กินกล้วยกับโรตีนะเอาลองดูเลย
เป็นไงครับพี่ป๋อง
อร่อยมากครับเลือกกล้วยดีแล้วก็แป้งยังคงเป็น number one อยู่เหมือนเดิม
คือถ้าเป็นกล้วยแบบที่เราเคยกินกันแบนๆมันจะเละๆใช่ไหมคะแต่อันนี้มันจะไม่ได้สุกเละเกินไปอะค่ะ
จริงจริง
ขวาทางขวาของผม
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตเปิดไม้ชิมฮะ
ครับได้เลยครับผมเว้นระยะให้ครับ
เฮ้ยน่ารักกว่าครู
ขอบคุณค่ะ
อือหือครูเนียนแป้งเขาอะแป้งแป้งที่เป็นแบบ
มันหอม
หอมไอไอไอไส้หวานอะครูกินไส้หวานไส้เค็ม
อืมกินไส้เค็มหอมมากพี่
อืม
ไส้เค็มที่ร้านทำเอง
ไม่มันหอมแบบ
หอมเหมือนกลิ่นมะลิอ่ะ
คุณ
รู้สึกไหม
ใช่มีกลิ่นมะลิ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ